วิธีที่สองสำหรับท่านที่ชอบชื่นชอบ ที่จะอ่านภาษาไทยนะครับ ไม่ชอบที่จะอ่านภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome เนี่ย เปิดเข้ามาก็เหมือนปกตินะครับ เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับนะเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็คือเอาเมาส์ไปชี้ตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวา คลิกเมาส์ขวาแล้วก็มีคำว่า translate to Thai นะครับ ก็คือเปลี่ยนแปลให้มันแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เราก็จะได้ภาษาไทยขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ วิธีการที่จะให้ได้หลักสูตรที่เป็นภาษาไทยสามารถที่จะเรียนได้นะครับ อันนี้ก็สั้นๆว่าคลิกเมาส์ขวานะครับ translate to Thai นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็เรียนได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการ